สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปดูดวงกันนะคะ กับหัวข้อคำทำนายแฟนเก่าเขาแอบมาส่องคุณบ้างหรือไม่ แล้วถ้าเขามาส่องเขาเข้ามาส่องทำไม เรามาดูไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิป แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์นะคะ เราจะมาเช็คพลังงานคลิปนี้กันก่อนนะคะ ว่าคลิปนี้ใช่พลังงานของคุณหรือไม่นะ เราจะมาเช็คความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาที่ผ่านมานะคะทำไมถึงกลายเป็นแฟนเก่ากันไปได้นะ ได้ไพ่ คิงดาบ ได้ไพ่เดอะซันค่ะ ได้ไพ่ คิงไม้นะคะ ได้ไพ่แฮงแมน แล้วก็ได้ไพ่6เหรียญนะคะ ความสัมพันธ์คุณและเขาที่ผ่านมาเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ค่อยราบรื่นมากนัก ด้วยความที่ตัวเขาเนี่ยเขาเป็นคนที่ทำอะไรก็ตามนะคะ เขาเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ใจร้อนด้วยคำพูดต่างๆของเขา การกระทำต่างๆของเขาเนี่ยมักจะทำให้เราเสียใจอยู่เสมอ เขาเรียกว่าถ้าเขาจะคิดจะทำจะพูดอะไรเนี่ย เขาไม่ค่อยรักษาน้ำใจเราเลย นะคะ เขาเอาตัวเองเป็นใหญ่เท่านั้นในความสัมพันธ์ที่ผ่านมา คุณอึดอัดกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาค่อนข้างหนักมาก มีทั้งความอึดอัด มีทั้งความอดทนนะคะ แล้วที่สำคัญเนี่ยความสัมพันธ์มันไม่มีการพัฒนา ความสัมพันธ์มันไม่มีการชัดเจน นะ แล้วก็ในเรื่องของเวลาด้วยนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาให้ แล้วความสัมพันธ์ก็ไม่มีอะไรที่ทำให้คุณได้มั่นใจได้เลยว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะเป็นไปในทิศทางใด ที่สำคัญที่สุดนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาที่ผ่านมาน่ะ เขามีอีกคนหนึ่งเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วย จึงทำให้เขาไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับเรา ไม่มีความชัดเจนให้กับเรา แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่สุดท้ายแล้ว มันไม่เขาเรียกเป็นความสัมพันธ์ที่มันหยุดนิ่ง นะคะ เหมือนเขาดองความสัมพันธ์เราเอาไว้ แล้วเขาก็ไปให้ความสำคัญกับอีกคนหนึ่ง จึงทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาน่ะต้องจบลง จบลงเพราะเขา จบลงเพราะการมีมือที่สามเข้ามา จบลงด้วยในเรื่องของความใจร้อน ในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของคำพูด นะคะ การกระทำต่างๆที่ทำร้ายความรู้สึกเราตลอดมา และสุดท้ายความสัมพันธ์ที่จบลงเนี่ยก็เป็นเพราะเขาหรือทุกอย่างเนี่ยมาจากเขาที่ทำให้ความสัมพันธ์ต้องจบลงสะดุดลงนะคะ ถ้าพลังงานนี้ตรงกับคุณตรงกับเรื่องราวของคุณและเขาที่ผ่านมา เราไปดูไพ่กันต่อเลยนะ และเมื่อความสัมพันธ์จบลงไปแล้วนะคะเขายังมาตามส่องเราอยู่หรือไม่นะคะ เรามาดูนะคะว่าปัจจุบันนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะณปัจจุบันณเวลานี้เขาเป็นยังไงบ้าง ได้ไพ่8เหรียญ ได้ไพ่คิงเหรียญเขาก็ยังคงเป็นเขาในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของนิสัยใจคอในเรื่องของความใจร้อนในเรื่องของการเอาแต่ใจ นะคะในเรื่องของการเขาเรียกว่าเอาตัวเองเป็นใหญ่นะคะใช้ความคิดเห็นตัวเองเป็นใหญ่เป็นคนที่ไม่ค่อยฟังใครนะคะ ได้ไพ่ The Fool แล้วก็ได้ไพ่ Saint นะคะตัวเขาเองในเวลานี้ ที่บอกไปว่านิสัยเขายังเหมือนเดิมการกระทำอะไรต่างๆคำพูดต่างๆอารมณ์ความใจร้อนยังเหมือนเดิม แล้วก็ถ้าเป็นในความสัมพันธ์นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ของเขากับอีกคนหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า อีกคนหนึ่งโดนควบคุมคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีการโดนควบคุมอยู่ นะคะน่าจะเป็นเขานี่แหละที่เป็นควบคุมในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะแม้กระทั่งเขามีคนใหม่ไปแล้วเขาก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะคะยังเป็นคนเดิมที่ยังแก้ไม่หายยังเป็นคนเดิมที่ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองทำอะไรผิดเลย นะคะแล้วในความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนใหม่ในตอนนี้ก็เหมือนว่าความสัมพันธ์เขาก็ยังไปกันได้ดีอยู่ ยังไปกันได้เรื่อยๆอยู่นะคะ ยังมีความสุขกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่อยู่ และตัวเขาเองตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเขาก็ยังโฟกัสไปในเรื่องของความเพราะเรื่องในกับคนใหม่ของเขาเน่ะเขาก็ยังโฟกัสความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคนนั้นอยู่นะ เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันไปเรื่อยๆนะคะ คนคนนี้ถ้าเป็นคนที่ถ้าเขา จะตัดสินใจในการที่จะจริงจังกับใครเนี่ย ค่อนข้างที่จะตัดสินใจยากมากเพราะเขาเป็นคนที่เรื่องเยอะเป็นคนที่เรื่องมากในเรื่องของการตัดสินใจอะไรต่างๆในชีวิตของเขา เขาเป็นคนที่ไม่ยอมเสียเปรียบใคร นะคะแม้แต่ในเรื่องของความรักเขาก็จะเป็นแบบนี้ด้วยเช่นกันนะ คราวนี้เรามาดูนะคะว่าแล้วตัวคุณในปัจจุบันนี้คุณเป็นยังไงบ้าง ได้ไพ่ The Empress ตัวคุณในปัจจุบันนะคะได้ไพ่7ไม้ ได้ไพ่6ดาบ แล้วก็ได้ไพ่คิงเหรียญนะคะตัวคุณในปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยว่าคุณค่อนข้างมีความสุขกับชีวิตตัวคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินคุณมีความมั่นคงในตัวเองค่อนข้างมาก ถ้าในเรื่องของความรู้สึกที่คุณมีให้กับคนเก่ากับคนนั้นน่ะเขาเรียกว่าความรู้สึกคุณน่ะไม่มีแล้ว คุณไม่ได้เหลือเยื่อใยไม่ได้เหลือความรักอะไรให้เขาอีกแล้ว อาจจะมีคิดถึงบ้างในบางครั้งแต่เป็นการคิดถึงแค่ช่วงเวลาสั้นๆไม่ได้คิดว่าจะกลับไปหาเขาแล้วนะคะเพราะในความสัมพันธ์เนี้ยคุณค่อนข้างเริ่มมั่นใจในตัวเองแล้วล่ะว่ามันสมควรที่จะจบและคุณก็ไม่ได้คิดที่จะกลับไปด้วยนะคะคุณเข้มแข็งมากขึ้นเข้มแข็งกว่าที่เคยเป็นมาเยอะเลยเข้มแข็งกว่าที่เขาคนนั้นเคยคิดไว้ด้วย นะคะตอนที่คุณคบกับเขาคุณอาจจะต้องใช้ความอดทนนะคะแล้วเขาก็อาจจะมองว่าเราเป็นคนที่อ่อนแอแต่ณวันนี้ไม่ใช่ละเราเป็นคนใหม่ละนะคะแล้วเราก็เป็นคนที่มีกำแพงของตัวเองด้วย ถ้าเขาจะกลับมาดูแล้วคุณค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าถ้าเขาจะกลับมาถ้าสมมติว่าเขาจะกลับมานะคุณก็คงไม่เอาแล้ว นะคะเพราะว่าคุณมีกำแพงของคุณละ แม้แต่ถ้าคุณจะมีความรักครั้งใหม่ คุณก็จะใช้เวลาในการศึกษาดูใจคนคนนั้นมากขึ้น ความรักครั้งใหม่ที่จะเกิดกับคุณไม่ง่ายนะคะคุณจะเปิดใจให้กับคนยากขึ้นคุณค่อนข้างระมัดระวัง ในความรู้สึกของตัวเอง คุณใช้เขาเรียกว่าใช้ความรักครั้งเก่าในอดีตเป็นบทเรียนให้กับปัจจุบันของคุณเป็นบทเรียนให้กับความรักครั้งใหม่ของคุณ นะคะในตอนนี้ในเรื่องความรักสำหรับคุณแล้วเนี่ยมีก็ได้ไม่มีก็ได้คุณไม่ได้เดือดร้อนอะไรแล้วคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองคุณมีความสุขกับชีวิตของคุณเอง นะคะแล้วอีกไม่นานนี้แหละนะคะคุณกำลังจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามา คนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกล นะคะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ วันนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่าแล้วเขาคนนั้นได้เข้ามาส่องคุณบ้างไหมนะคะ แฟนเก่าคุณเขาได้เข้ามาส่องคุณบ้างไหม ได้ไพ่ Wheel of Fortune ได้ไพ่สามไม้ค่ะ ได้ไพ่เด็กเหรียญค่ะ แล้วก็ได้ไพ่10ถ้วยนะ ดูเหมือนจะไม่สนใจดูเหมือนจะไม่ใส่ใจนะคะดูเหมือนจะไม่แคร์เราแล้วเพราะว่าเขามีคนคุยของเขาไปเรื่อยเปื่อยแล้วแล้วก็มีคนคุยหลายคนด้วยนะคนคนนี้นะคะถ้าถามว่าเขายังมีส่องคุณบ้างไหมเขาส่อง เขายังมีการแอบส่องคุณอยู่เขายังมีแอบติดตามความเคลื่อนไหวของคุณอยู่เขาอยากรู้ว่าตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง นะคะคุณสุขสบายดีไหมคุณมีใครแล้วหรือยังอันนี้คือสิ่งที่เขาอยากรู้มากว่าคุณมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งใหม่กับใครไปแล้วหรือยังนะคะนี่คือสิ่งที่เขาอยากรู้มากๆเกี่ยวกับตัวคุณในตอนนี้และเขาก็มีการแอบส่องคุณด้วยนะคะมีการแอบส่องคุณโดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ คราวนี้เรามาดูนะคะว่าแล้วเขามาส่องเราทำไมนะ ส่องแล้วเขารู้สึกยังไงบ้าง ถ้าเขามาส่องแล้วเขาเห็นแล้วแล้วเขารู้สึกยังไงบ้าง เขาก็รู้สึกว่า คุณดูมีเสน่ห์มากขึ้นคุณดูดีมากขึ้น นะคะไม่เหมือนเมื่อก่อน คุณมีความเป็นตัวของตัวเอง นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปลักษณ์รูปร่างหน้าตาอะไรต่างๆเขามองว่าคุณดูแลตัวเองดีมากๆนะคะคุณดูหล่อคุณดูสวยกว่าตอนที่เขาคบกับคุณมากเลยคุณดูเลอค่าไพ่ The Empress คุณดูเลอค่ามากๆนะคะไพ่หนึ่งไม้ พอเวลาที่เขามาส่องเวลาที่เขาไม่เห็นความเป็นไปของคุณในปัจจุบัน เขามีความรู้สึกว่าบางครั้งเขาก็อยากจะส่งข้อความมาหาคุณอยากจะส่งข้อความมาทักทายคุณนะแต่เขาก็ได้แต่คิดนะคะแต่ไม่กล้าที่จะส่งมาเพราะเขารู้ว่าความสัมพันธ์ที่จบลงเนี่ย นะคะเขาเป็นฝ่ายที่ทำให้มันจบลงเอง เขาก็เลยไม่กล้าที่จะส่งข้อความมาหาคุณ และอย่างที่เมื่อกี้แม่หมอบอกนะจากที่อ่านไพ่ไปว่าคุณกำลังจะมีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้น เป็นความรักที่ใช่เป็นความรักที่ดีไพ่หนึ่งไม้กำลังจะมีคนเข้ามาหาคุณกำลังจะมีคนเข้ามาสร้างสัมพันธ์กับคุณกำลังจะมีคนเข้ามาเริ่มต้น นะคะเริ่มต้นรักเป็นรักครั้งใหม่ของคุณไพ่สองถ้วยความรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นความรักที่ดีมากๆจะเป็นความรักที่เข้ามาและทำให้คุณมีความสุข นะคะคราวนี้เรามาดูบทสรุปความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนเก่า นะคะแล้วเขาจะกล้าส่งข้อความมาหาคุณไหม ได้ไพ่หนึ่งดาบค่ะ สำหรับคุณน่ะมันจบแล้วคุณหันหลังให้เขาไปแล้วนะคะถึงแม้ถ้าเขาจะส่งข้อความอะไรมาหาคุณ คุณก็คงเมินเฉยแล้วล่ะนะคะคุณไม่ได้ใส่ใจแล้ว เพราะในตอนนี้ในใจคุณคุณไม่ได้มีเขาแล้ว นะคะแต่ตัวเขาน่ะพอเขายิ่งส่องคุณน่ะเขาก็ยิ่งเสียดายคุณ นะคะยิ่งเสียดายคุณว่าในตอนนั้นไม่น่าที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันจบลงเลย นะคะแต่เขาก็ได้แต่แอบเสียดาย แต่ทำอะไรไม่ได้นะคะแอบมองแอบส่องคุณอยู่ตลอดเวลา เนาะคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยแหละหรือบางคนอาจจะรู้ตัวนะคะแต่คุณก็ไม่ได้ใส่ใจคุณก็ไม่ได้สนใจเขาแล้วเพราะที่ผ่านมาเขาทำเราเสียใจมาเยอะมากเขาทำเราเจ็บมาเยอะมากนะคะในวันที่เราต้องการเขาในวันที่เราพยายามอยากที่จะอยู่ต่อในความสัมพันธ์แต่เขากลับผลักไสไล่ส่งเรามานะคะกลับใช้คำพูดใช้การกระทำที่ทำให้เรา ต้องจากมาทั้งๆที่ยังรักในตอนนั้นแต่ในวันนี้ความรู้สึกเราไม่ได้เหลือแล้วไม่ได้เหลือเยื่อใยไม่ได้เหลือความรู้สึกอะไรให้กับเขาอีกต่อไปแล้วค่ะอีกไม่นานคุณจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่าเดิมแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาโอกาสที่จะกลับมานะคะกับคนเก่าไม่มีแล้วแล้วเขาก็ยังตามส่องคุณอยู่ ตามส่องก็อยากรู้ นะคะว่าคุณมีคนใหม่หรือยังคุณลืมเขาไปหมดแล้วหรือยัง นะคะยิ่งส่องเขาก็ยิ่งเสียดายเราค่ะ